ดีจ้า ช่องเอพาแซ่บพาทำจ้ะ มื้อนี้เอจะพามาเบิ่งต้มยำรวมมิตรจ้ะพี่น้อง อันนี้จะบ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า จะซื้อมาห้าสิบบาท เอก็ว่าได้หลายอยู่จ้ะ รวมมิตรใส่ทุกอย่างเลยจ้ะ นี่จ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะว่าใส่หยังแหน่ นี่จ้ะ นี่จะเป็นกุ้งจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็สิมี เห็ดจ้ะ มีหมู แล้วก็มีปลาหมึกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่ จ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ น้ำเข้มข้นเนาะหอมๆ ซื้อเขามาจ้ะ มาอุ่นฮ้อนๆจ้ะ ใส่ถ้วยเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม น้ำเข้มข้นเนาะ กินกับข้าวเนาะ ข้าวฮ้อนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ตักใส่ ได้กุ้งหลายตัวอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ส่วนตัวอีจะมักต้มยำแบบน้ำข้นๆจั่งซี้เลยจ้ะ ไปแล้วจ้า สีสันเนาะเข้มข้นมันจะแซ่บคัก โอ้ย น้ำนัวๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า หุงข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะ สดน้ำฮ้อนๆ โอ้ย เบิดอยู่เท่านี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เอแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า